ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่อง Assassin's Creed ภาคที่ 4 ซึ่งจะเป็นเนื้อเรื่องของ DLC ของ a d e w a l e นะครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่สงสัยว่า a d e w a l e นั้นคือใครนะครับ เขานั้นก็คือทาสที่ถูกจับตัวมาก่อนที่เขานั้นจะถูกช่วยไว้โดยเอ็ดเวิร์ดแคนเวย์ซึ่งเป็นตัวหลักของ Assassin's Creed ภาคที่ 4 Black Flag นั่นเองครับ หลังจากที่ถูกช่วยไว้โดยเอ็ดเวิร์ด อเดวาเล่นั้นก็เป็นผู้ช่วยเอ็ดเวิร์ดอยู่พักหนึ่งก่อนที่เขานั้นจะเจอกับพวกแอสซัสซิน เขาจึงได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับแอสซัสซินและแยกตัวออกมาจากเอ็ดเวิร์ดนั่นเองครับ และเนื้อเรื่องนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องหลังจากที่เขานั้นได้เข้ามาเป็นแอสซัสซินเต็มตัวแล้วนั่นเองครับ เนื้อเรื่องนั้นจะเริ่มขึ้นโดยที่อเดวาเล่นั้นได้เข้าปะทะกับเรือของพวกเทมพลาร์แต่ทว่าเรือของพวกเทมพลาร์นั้นมีมากเกินไป เขาจึงต้องรีบหลบหนีออกจากที่นั่น แต่ก็ไม่แคล้วนะครับ หลังจากที่อเดวาเล่นั้นสามารถหลบหนีจากเรือทหารเทมพลาร์มาได้ ก็ต้องมาเจอกับพายุและคลื่นสึนามิอีก จนทำให้เรือนั้นอับปางลงในที่สุด หลังจากนั้นอเดวาเล่ก็ได้ตื่นขึ้นมา และก็ได้พบว่าตัวเองนั้นถูกพายุพัดเข้ามาเกยตื้นอยู่เกาะเกาะหนึ่ง ซึ่งข้างๆเขานั้นยังมีพัสดุของพวกเทมพลาร์ลอยมาเกยตื้นพร้อมกับเขาด้วยครับ โดยที่พัสดุของพวกเทมพลาร์นั้นได้จ่าหน้าถึงบาสเตียนโดเซฟ แต่ทว่าเขานั้นยังไม่ทันได้วางแผนอะไร ก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของหญิงสาวคนหนึ่ง หลังจากที่อเดวาเล่นั้นได้เดินตามเสียงของหญิงสาวไป ก็พบว่าเธอนั้นกำลังถูกผู้คุมไล่ล่าอยู่นั่นเอง อเดวาเล่นั้นจึงได้เข้าไปช่วยเธอเอาไว้ นั่นจึงทำให้เขาได้รู้ครับว่าผู้หญิงคนนี้ก็คือทาสที่หนีมานั่นเอง หลังจากนั้นอเดวาเล่จึงได้ถามถึงบาสเตียนโดเซฟ แต่ทว่าหญิงสาวผู้นี้นั้นกลับไม่รู้ข้อมูลของบาสเตียนโดเซฟเลย แต่เธอก็ยังให้ข้อมูลอเดวาเล่นะครับว่าให้เขานั้นเข้าไปในเมืองและสะกดรอยตามสุภาพบุรุษท่านหนึ่งไป อเดวาเล่จึงได้ทำตามหญิงสาวบอก และก็ได้รู้ในภายหลังว่าสุภาพบุรุษท่านนี้ก็คือเดอฟาเยสซึ่งเป็นข้าหลวงผู้ปกครองเกาะแห่งนี้นั่นเองครับ เดอฟาเยสนั้นได้เข้ามาติดต่อกับมาดามโดเซฟเพื่อให้เธอนั้นควบคุมพวกทาสไม่ให้ก่อกบฏนั่นเองครับ หลังจากที่เดอฟาเยสออกไปแล้ว อเดวาเล่จึงได้ปรากฏตัวต่อหน้ามาดามโดเซฟและก็ได้เอาพัสดุให้เธอดู ซึ่งมาดามโดเซฟนั้นก็ตกใจนิดหน่อยนะครับ เพราะคนที่ควรจะเอาพัสดุนี้มานั้นน่าจะเป็นผู้พันมากกว่า แต่ทว่าเธอก็รู้ได้ในทันทีครับว่าอเดวาเล่นั้นเคยเป็นทาสมาก่อน และคาดว่าอเดวาเล่นั้นน่าจะถูกพายุพัดเข้ามาเกยตื้นบนเกาะแห่งนี้ หลังจากนั้นมาดามโดเซฟจึงได้ยื่นข้อเสนอต่ออเดวาเล่ครับว่าเขานั้นจะหาเรือและลูกเรือให้เพื่อแลกกับพัสดุ แต่ทว่าอเดวาเล่นั้นกลับปฏิเสธ เพราะว่าเขานั้นยังไม่ไว้ใจมาดามโจเซฟนั่นเอง หลังจากที่ถูกอเดวาเล่นั้นปฏิเสธข้อเสนอ มาดามโดเซฟจึงได้ให้อเดวาเล่นั้นเดินทางไปหาออกัสตินแทน ก่อนที่เธอนั้นจะมอบจดหมายและให้รหัสผ่านแก่เรา หลังจากนั้นอเดวเล่จึงได้เดินทางไปหาเพื่อพบกับออกัสติน แต่ก็ปรากฏว่าออกัสตินนั้นกลับถูกพวกทหารนั้นโจมตีอยู่ อเดวเล่จึงได้เข้าไปช่วยเหลือออกัสตินเอาไว้ ซึ่งแท้จริงแล้วที่นี่ก็คือที่หลบซ่อนของพวกทาสที่หลบหนีออกมานั่นเอง โดยที่มีออกัสตินนั้นคอยเป็นหัวหน้า แต่ทว่าพวกทหารนั้นกลับค้นเจอที่นี่จึงได้เข้ามาสังหารพวกทาสทิ้ง และนั่นก็คือเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นั่นเองครับ หลังจากนั้นออกัสตินจึงได้ขอความร่วมมือจากอเดวเล่และเนื่องด้วยอเดวเล่นั้นก็เคยเป็นทาสมาก่อนครับ เขาจึงได้ตอบตกลงด้วยความยินดี หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เข้าไปช่วยเหลือพวกทาสและได้ชิงเรือของพวกทหารเพื่อมาเป็นของตัวเอง โดยที่มีอเดวเล่นั้นเป็นกัปตัน และผู้ช่วยก็คือออกัสตินนั่นเอง ส่วนลูกเรือนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่น ก็คือพวกทาสที่พวกเขานั้นได้ช่วยเหลือออกมานั่นเองครับ จากนั้นทั้งคู่จึงได้ออกทะเลและได้โจมตีเรือคาทาสอยู่หลายลำ โดยหวังว่ามันจะมีการคาทาสลดลงนั่นเองครับ หลังจากนั้นอเดวเล่จึงได้เดินทางกลับไปหามาดามโดเซฟ ก่อนที่มาดามโดเซฟนั้นจะขอพัสดุจากอเดวเล่ซึ่งแน่นอนครับอเดวเล่นั้นยังคงปฏิเสธ เพราะเขานั้นยังไม่ไว้ใจมาดามโดเซฟอย่างเต็มที่ เธอจึงได้ขอให้อเดวเล่นั้นไปตรวจสอบข้าหลวงเดอฟาเยสแทน เพราะเธอนั้นรู้สึกสงสัยในตัวของเดอฟาเยส โดยที่ให้อเดวเล่นั้นปลอมตัวเป็นทาสและแอบเข้าไปในคฤหาสน์ของเดอฟาเยส หลังสบโอกาสอเดวเล่จึงได้แอบเข้าไปฟังการสนทนาของเดอฟาเยสจนทำให้เขานั้นได้รู้ว่าข้าหลวงเดอฟาเยสนั้นกำลังสืบข้อมูลการเดินเรือของกษัตริย์ เพื่อที่เขานั้นจะใช้ข้อมูลนี้ในสงครามนั่นเอง อเดวเล่จึงได้กลับไปรายงานเรื่องนี้ต่อมาดามโดเซฟก่อนที่เขานั้นจะเสนอความคิดว่าให้พวกเรานั้นจับพวกเขาเอาไว้ เพื่อที่จะใช้ประโยชน์และทำให้ทาสนั้นลุกขึ้นสู้ แต่มาดามโดเซฟนั้นกลับไม่เห็นด้วย เพราะเขาคิดว่าวิธีนี้นั้นจะทำให้มีการหลั่งเลือดมากเกินไป จากนั้นเธอจึงขอให้อเดวเล่นั้นไปแอบเปลี่ยนใบแจ้งรายชื่อบนเรือแทน เพื่อที่จะให้เธอนั้นสามารถส่งพวกทาสแอบขึ้นไปบนเรือ และสามารถหนีออกจากเกาะแห่งนี้ได้นั่นเองครับ ซึ่งอเดวเล่นั้นก็สามารถทำสำเร็จอย่างงดงาม และสามารถส่งพวกทาสขึ้นไปบนเรือได้สำเร็จก่อนที่จะพบว่าเรือโจรสลัดนั้นคิดจะโจมตีเรือพวกทาสอเดวเล่จึงได้เข้าไปช่วยคุ้มกัน ก่อนที่เขานั้นจะกลับไปพบกับมาดามโดเซฟอีกครั้ง และในครั้งนี้นั้นทั้งคู่ก็ได้ทะเลาะกัน เพราะว่าอเดวเล่นั้นเห็นว่าอยากให้พวกทาสนั้นลุกขึ้นสู้ แต่ทางของมาดามโดเซฟนั้นกลับไม่เห็นด้วย เพราะเขานั้นคิดว่าหากพวกทาสลุกขึ้นสู้และพ่ายแพ้ขึ้นมา อาจจะถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ได้ หลังจากทะเลาะกันสักพักอเดวเล่จึงได้กลับไปเดินเรืออีกครั้ง ก่อนที่จะเห็นว่าเรือของพวกทาสนั้นกำลังถูกโจมตีอยู่ และกำลังจะจม อเดวเล่จึงได้เข้าไปช่วยเหลือพวกทาสเพราะว่าพวกเขานั้นถูกโซ่ล่ามไว้กับเตียง จนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ แม้ว่าเขานั้นจะพยายามอย่างมากแล้วก็ตาม แต่เขาก็สามารถช่วยได้เพียงบางส่วนเท่านั้น อเดวเล่ก็ต้องรีบหลบหนีออกมาจากเรือนั้น เพราะมันกำลังจะจมสู่ท้องทะเลแล้ว หลังจากที่เขาสามารถโผล่พ้นน้ำมาได้ อเดวาเล่ก็ได้พบกับภาพที่น่าสลดใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นพวกเขาจึงได้ช่วยกันฝังศพพวกทาส และนั่นจึงทำให้อเดวาเล่นั้นอยากที่จะฆ่าเดอฟาเยสเป็นอย่างมาก เพราะว่าแท้จริงแล้วนี่เป็นคำสั่งของเดอฟาเยสนั่นเองครับ ที่สั่งให้โจมตีเรือพวกทาส แม้แต่ออกัสตินเองก็ตัดสินใจที่จะช่วยเหลืออเดวาเล่และให้ข้อมูลเพื่อที่จะให้เขานั้นฆ่าเดอฟาเยส จากนั้นอเดวาเล่จึงได้เดินทางไปหาเดอฟาเยสและได้สังหารเดอฟาเยสลง แม้แต่วาระสุดท้ายของเดอฟาเยสเขานั้นก็ยังไม่เห็นพวกทาสเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำครับ อเดวาเล่จึงได้สังหารเขาอย่างทรมาน จวบจนวาระสุดท้าย หลังจากที่สังหารเดอฟาเยสลงแล้ว อเดวาเล่ก็ได้เดินทางกลับไปหามาดามโดเซฟ ก่อนที่จะมอบพัสดุให้กับมาดามโดเซฟ และก็ได้ออกเดินทางสู่ท้องทะเลต่อไป ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปเนื้อเรื่อง Assassin's Creed Freedom Cry ซึ่งผมคิดว่าเนื้อเรื่องใน DLC ภาคนี้นั้นได้บอกถึงตัวตนของอเดวาเล่ได้เป็นอย่างดี และท่านผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นเป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ เอาละครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ